Future tense อันต่อไปที่เราจะเรียนก็คือ future continuous tense นะคะ ขอเขียนสั้นๆนะ future con นะคะ โครงสร้างก็จะมีอยู่ว่าเป็น subject ประธานแน่นอนค่ะ และ verb ช่วยที่บ่งบอกความเป็นอนาคตก็คือ will shall นั่นเอง และสิ่งที่จะมาบ่งบอกว่ามันเป็น continuous ก็คือ ing ถูกไหมคะก็ continuous ต้องคู่กับ verb to be บวก verb be บวก verb ing ประธานบวก will shall บวก be บวก verb ing มาดูหลักการใช้กันว่า future continuous tense เนี่ยใช้อะไรบ้าง หลักใช้ใหญ่ๆมีอยู่สามอันนะคะ อันแรก future con เนี่ยจะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ และเมื่อถึงเวลานั้นๆ แล้วเหตุการณ์จะกำลังดำเนินอยู่จริงๆ และต้องมีคำบ่งเวลาชัดเจน หลักการใช้ที่หนึ่งคือ เป็นอนาคตที่เกิดอันใกล้ และเมื่อถึงเวลานั้นๆจะกำลังดำเนินอยู่จริง และสิ่งสำคัญของ future tense ก็คือ ต้องมีคำบ่งเวลา อย่างเช่นเราบอกว่า ในจุดจุดหนึ่งในอนาคต สมมติว่าพี่เนี่ย เป็นคนที่ติดมากเลยเปาบุญจิ้นเนี่ยน้อง คือปกติไม่เคยดูเลยนะคะน้องหนังๆตอนบ่ายเนี่ย แต่เผอิญว่าเอออยู่บ้านว่างๆไงคะ ก็นั่งดูไปซีทีวีสามห้าเจ็ดเก้า ไอทีวีช่องสิบเอ็ดอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาเจอเปาบุญจิ้น แล้วบังเอิญเจอเวอร์ชั่นเก่า เวอร์ชันที่แรกๆที่เปาบุญจิ้นเข้ามาเมื่อก่อน แล้วชอบค่ะสันเจ้าหล่อค่ะเวอร์ชันนั้น ก็ติดค่ะ เสร็จแล้ว มีคนโทรมาชวน เฮ้ยแกพรุ่งนี้ตอนสี่โมงครึ่งพอเปาบุญจิ้นมาสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงครึ่งใช่ไหมคะ ทำอะไรอ่ะ เราก็แบบ พรุ่งนี้สี่โมงครึ่งชัดเจนใช่ไหมคะคำบ่งเวลา แล้วอย่างเช่น at เมื่อกี้สี่ครึ่งใช่ไหมคะ four thirty p m tomorrow นั่นก็คือว่าเอามาใช้อีกนะคะ นี่คือ present นี่คือไปถึง future เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ ไอ้หน้าจุดเวลาพรุ่งนี้เนี่ย ตอนสี่ครึ่ง นั่นคือจุดเวลาที่แน่นอน จะกำลังดูเปาบุ้นจิ้นอยู่ บอกเพื่อนไปเลยว่า At four thirty p m tomorrow บอกกำหนดจุดเวลาไปเลยว่าตอนสี่โมงครึ่ง วันไหนพรุ่งนี้เพื่อบ่ง future ถูกไหมคะ I will be watching เปาบุ้นจิ้น at home ฉันจะ will บวก be บวก verb ing ฉันจะกำลังดูเปาบุ้นจิ้นที่บ้านอยู่ บอกเหตุการณ์อนาคตอันใกล้ และบอกว่ากำหนดจุดเวลานั้นๆในอนาคตเหตุการณ์จะกำลังดำเนินอยู่จริง มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง บอกว่าทุกวันอาทิตย์ปกติเราเนี่ยจะต้องไปแดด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 กันใช่ไหมคะ ไปโอ้ดูหนังฟังเพลงกินข้าวอะไรก็ว่าไป โอ้ยแต่ช่วงนี้เนี่ยมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาเราจะส่งวันจันทร์ด้วยทำยังไงอะไฟลนก้นใช่ไหมจันทร์ถึงเสาร์ไม่ทำขี้เกียจคือมันไม่มีไฟไงน้องๆ มันไม่มีอะไรมันลน ก็เลยต้องแงกอยู่บ้านวันอาทิตย์ไม่ได้ออกไปแดดแดเพราะฉะนั้นก็จะบอกเพื่อนบอกว่าเนี่ยฉันคงไปเที่ยวกับพวกเธอไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า I will be working on my new project the whole afternoon on Sunday ฉันจะกำลังทำงานเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ของฉันเนี่ย ตลอดบ่ายของวันอาทิตย์ on Sunday นี่คือบ่งบอกว่าเป็น Sunday ที่จะถึงนี้ ก็คือ will be บวก verb ing I will be working to be work on ก็คือสำนวนอีกอันนึงก็คือ work on something คือทำงานเรื่องอะไรอยู่ ฉันจะทำงานเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ ตลอดบ่ายของวันอาทิตย์ ก็คือจุดเวลาในอนาคต นี่คือ present ถูกไหมคะ อันนี้คือ future ไอ้จุดเวลาตรงเนี้ย ไอ้บ่ายวันอาทิตย์เนี่ย เป้งเนี่ย ตลอดบ่ายบ่ายบ่ายโมงถึงห้าโมงถึงหกโมงเย็นเนี่ย โอ้โห เห็นภาพเลยว่าชีเนี่ยกำลังขมักเขม้นกับโปรเจกต์อันนี้อยู่ เพราะฉะนั้นการใช้ future con เนี่ยจะต้องมีจุดเวลาที่กำหนดแน่นอน แล้วก็เห็นภาพว่ากำลังทำอยู่ หลักการใช้อันที่สอง ก็คือจะมีเหตุการณ์อยู่สองเหตุการณ์มาอีกแล้วนะคะน้องๆ ไอเหตุการณ์สองเหตุการณ์เนี่ยปวดหัวและมึนงง เมื่อมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์เนี่ย ก็จะต้องมีอันนึงเกิดก่อน อันนึงเกิดหลังถูกไหมคะ มาบอกกันก่อนเลยว่าอันที่เกิดก่อน ทายสิคะใช้อะไร เหมือนอันอื่นๆนะคะ อย่าง past perfect ก็ต้อง past perfect เกิดก่อนใช่ไหมคะ เกิดก่อนจะใช้ future con เกิดหลังใช้อะไรเอ่ย เกิดหลังจะใช้ present simple อย่างเช่น มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่ง พี่ขอวาดอีกแล้วนะคะ หากินมากค่ะ กราฟนี้ นี่คือปัจจุบัน นี่คืออนาคต เมื่อไหร่ไม่รู้ อาจจะปี สองพันห้าสิบ อะไรอย่างนี้ก็ได้ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ สมมุติว่าพรุ่งนี้นัดกับเพื่อนไว้ตอนเที่ยง สมมตินี่คือเที่ยงนะคะของพรุ่งนี้ สิบสองศูนย์ศูนย์ ของวันพรุ่งนี้ บอกว่าเนี่ยฉันจะไปรับแกนะพรุ่งนี้แกรออยู่บ้านเลย เดี๋ยวไปเที่ยวกันตอนบ่ายไปดูหนังกัน เขาบอกว่าเนี่ย ก่อนหน้าเหตุการณ์เนี้ย ไอตอนก่อนที่จะไปรับเนี่ย ชีกำลังดูภาพยนตร์เกาหลีอยู่นะคะ อยู่ดูซีรีส์เกาหลีอยู่ ดู Korean series อยู่ ก็ไปเมาส์กับเพื่อนอีกคนหนึ่งบอกว่านี่นะ โอ๊ย ฉันเชื่อเลยนะว่าพรุ่งนี้ตอนฉันไปรับจุ๋ม อาชื่อจุ๋มก็แล้วกัน ตอนฉันไปรับจุ๋มตอนเที่ยงพรุ่งนี้เนี่ย ชีต้องกำลังดูเกาหลีอยู่แน่ๆเลย ต้องดูหนังเกาหลีอยู่แน่ๆเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตอนที่จะไปรับจุดเวลาเที่ยงวันพรุ่งนี้คือตรงนี้ ภาพที่เห็นคือจุ๋มนั่งดูภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีเนี่ยก่อนหน้าที่จะไปรับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนก็คือตอนที่ชีนั่งดูภาพยนตร์เกาหลีตั้งแต่กี่โมงไม่รู้นะของวันพรุ่งนี้อาจจะตั้งแต่โอ้โหแหกที่ตามมาตั้งแต่ตีห้าหรืออาจไม่ได้หลับมาเลยตั้งแต่ก่อนก่อนเมื่อวานนี้เพราะว่าโอ้โหติดจัดเลยกลัวแบบเดี๋ยวพระเอกตายก็ดูมาเรื่อยๆเนี่ยนั่งดูไปใช้ Future Con และเหตุการณ์ที่เกิดหลังก็คือมารับเนี่ยก็จะใช้เป็น present con present simple ขอโทษค่ะ นี่คือตัวอย่างค่ะ